สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องสิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพของผู้คนส่วนใหญ่จำเป็นต้องพึ่งอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก และจะต้องสัมพันธ์กับลักษณะภูมิประเทศในจังหวัดทำให้เกิดการประกอบอาชีพที่หลากหลาย เช่น จังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเล ผู้คนอาจจะประกอบอาชีพทำประมง ส่วนผู้คนที่ไม่ได้อาศัยอยู่ใกล้ทะเล ก็จะประกอบอาชีพอื่นๆ เช่น ค้าขาย รับจ้าง ภูเขาที่สูง ดังจะเห็นในภาพนะคะ พื้นที่ที่เป็นภูเขาที่สูงมีอากาศหนาวเย็น ส่งผลให้ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกพืชไม้เมืองหนาว นอกจากนี้บริเวณภูเขาบางแห่งยังมีแร่ต่างๆ ทำให้เกิดอาชีพการทำเหมืองแร่ ที่ราบ ดังที่เห็นในภาพนะคะ ลักษณะทางกายภาพบริเวณที่ราบมีแม่น้ำไหลผ่าน พื้นดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก ผู้คนจึงประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าวซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจ ชายฝั่งทะเลและหมู่เกาะ ดังที่เห็นในรูปนะคะ พื้นที่ที่มีลักษณะทางกายภาพเป็นชายฝั่งทะเลและหมู่เกาะ มีทรัพยากรสัตว์น้ำที่อุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ประกอบอาชีพประมง คุณครูมีคำถามให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ